เลย ตัวสำรองเลยแฟนคลับบ้านต้องหนึ่งปีเพิ่นมา <laughs> พาด ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเห็นเวลาสิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกานะครับ มีระเบียบ มีใจเกินร้อยมีสาวน้อยแล้วก็มีอีเมรัดส่วนบานนท์อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บานนท์จะไป standby อยู่อยู่ อยู่หม่องพุ่น นะครับ หม่องมมสหม่องเพิ่นทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ชมนะครับ บอแน่นะครับอาจจะไล่สดในกลุ่มปิดก็ได้นะครับพี่น้องอย่าลืมไปซื้อบัตรให้บานนท์น้ำเด้อร้อยยี่สิบสี่บาทเป็นรูปแบบใหม่ บานนท์พี่น้องสิเห็น หน้าตรงเนาะเพื่อนจะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ซึ่งโครงตรงกลางจะเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ครับส่วนฉาก บานนท์ก็เห็นแล้วอลังการอลังการอีหลี ติดฮอดติดฮอดทัดลำโพงเอา นะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดกันยาได้มาเบิ่งพร้อมกันเลยนะครับหรือนะครับ หรือช่วง ช่วงซ่อมใหญ่ก็ก็เพิ่นก็ให้เขามาเบิ่งได้แต่ไม่สามารถไลฟ์สดหรือบันทึกภาพได้นะครับ สงวนลิขสิทธิ์จะประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะประมาณนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ในกลุ่มปิดก็จะเห็นก้อนมูนะครับคือให้ให้พิเศษสำหรับพี่น้องที่สนับสนุนก่อนนะครับ ฉะนั้นพี่น้องก็ต้อง อ่าเข้าใจนะนะครับ บางคนก็ถามถามบรรนุนหลายหลายหัวหน้าครับซ้อดีกันไปดีกันแล้วพี่น้องไปกินตำบักหุ่งน้ำกันแล้ว นะครับเพิ่นไปขอนแก่นอ้ายไปขอนแก่นอ้ายแวะมานี่แล้วช่วงเช้านะครับ มื้อแลงเพิ่นไปขอนแก่นแล้ว โอ้บรรยากาศดีนะเดี๋ยวไปเบิ่งแซ่บนัวครัวใจเกินร้อยเสร็จแล้วบรรนุนก็สีลงไหล นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยววันนั้นไปไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับสร้างประจำวง สร้างท็อป สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะส้มตำค่ะ
มาฮอดแต่เหิง
มาถึงบ่ายสอง
ฮอดจะมง
หน้าหมู่บ้าน
บอกมาเมื่อวาน ป๊าดโอ้อันนี้แม่จำเขาตัวนี้ดิพี่น้องหน้าตาแม่จำ
ไม่จับไม่ปะ
แม่จำไม่ปั่นแทนเตเต้แข่งคล้ายออก เตเต้อำลาพาจากแล้วโอ้บอ
นี้แล้วกินแล้ว
เตเต้วันนี้มี
หนังไก่
อะไรอย่างนี้หนังไก่ทอดส้มตำ
ทอดหนังไก่จ้าแล้ว แกงไก่ แกงอ่อมนะ
แกงอ่อม แซ่บนัวหัวใจเกินร้อย เดี๋ยวสิมี มีปนป่าเออมีปนป่าพร้อมบ่เอาเต
ตอนนะ กินบ่เป็นว่าซั่น
มีปนป่าพร้อมปนป่าบ่เปลี่ยนเฉยเฉย
กินบ่เป็น
แล้วก็จะเป็นมีผักหลายอย่าง